สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนจะรักพี่น้องที่อยู่ในพระคริสต์ด้วยกัน เพราะได้บังเกิดจากชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าเหมือนกัน ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 15 ได้บอกว่า ผู้หนึ่งผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องในพระคริสต์ของตน ก็ย่อมเป็นผู้ฆ่าคน หรือฆาตกร และท่านทั้งหลายรู้แล้วว่า ผู้ฆ่าคนไม่มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในตัวเลย คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนจะไม่รักคริสเตียน คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในวิญญาณของเขา พระเยซูตรัสว่า ในใจเกลียดชังเท่ากับฆ่าคนตาย พูดถึงสภาพวิญญาณว่าเป็นเช่นไร ไม่ได้พูดถึงความประพฤติการกระทำ วิญญาณใจเป็นคนบาป ก็เป็นคนบาป ไม่มีบาปเล็กหรือบาปใหญ่ วิญญาณใจเป็นคนชอบธรรม ก็เป็นคนชอบธรรม ไม่มีเป็นชอบธรรมเล็ก ชอบธรรมใหญ่ วิญญาณของคริสเตียนผู้เชื่อจะเป็นความรัก เป็นชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้า คริสเตียนเป็นความรัก เป็นอยู่ภายในวิญญาณในใจ แต่ความประพฤติบางครั้งไม่ตรงกับธรรมชาติของวิญญาณและใจ ภายในยังอาจมีความประพฤติที่เกลียด ไม่ชอบ โกรธ ซึ่งคือการทำบาปเพราะถูกล่อลวง คริสเตียนเป็นผู้ชอบธรรมที่บางครั้งทำบาป ผู้ซึ่งพระเจ้ากำลังฝึกฝนให้ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม ดีงาม สมกับเป็นลูกของพระองค์แล้ว พระเจ้าอวยพระพรครับ